ฮัลโหล สมชายบิวตี้บล็อกเกอร์ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้อมจะเอาเคล็ดลับที่ป้อมทำมาบอกนะคะ ก็คือจริงๆแล้วป้อมได้มาจากพี่คนที่ให้เจ้ากรุงไกรเซอร์ป้อมมานะคะ เขาเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วเขาก็จะมีพวก เลือดหมูเลือด อ่า หรือที่ล้างตับล้างอะไรต่างๆเนาะ ก็เจ้ากรุงไกรเซอร์เขาอะสวยมากๆเลย ป้อมก็ถามแบบพี่นาเอาอะไรลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกก็ได้บอกมาเนาะ ว่าเอาพวกเลือดต่างๆที่ใช้ล้าง พวกเครื่องทำก๋วยเตี๋ยวในตอนเช้านะคะ ของที่คาวๆนะคะ ลดแล้วบอนแกก็จะแตกกอสวย แล้วป้อมก็เลยได้ลองมาทำนะคะ แต่ป้อมจะ ไม่ทำเข้มข้นมากนะคะ ป้อมก็จะทำเป็นน้ำหมักเอาไว้อย่างนี้เนาะค่ะเนาะ น้ำหมักเนี้ยค่ะ ก็จะมีพวก เลือดไอ้ที่เราล้างพวกอ่ะ ล้างปลาล้างกุ้งหรือล้างพวกเนื้อหมูอะไรต่างๆเนาะ ก็เอามาไว้ในนี้ค่ะ แล้วป้อมก็ใส่ อ่ามะขามเปียกลงไป แล้วก็เปลือกมะนาวลงไปค่ะ แล้วก็หมักเอาไว้เนาะ ป้อมก็จะลด อาทิตย์หนึ่งประมาณสองครั้งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้อมจะทำให้ดูว่ารด ประมาณไหนเนาะ อันนี้น้ำประมาณลิตร กว่านะคะ ในบัวรดน้ำนี้ ก็ใส่ไปประมาณ สามถึงสี่ ฝาประมาณนี้ค่ะพี่น้อง บอนก็จะแตกกอใบสวยใบแข็งแรงเนาะค่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ หาอะไรมาคนหน่อยก็ได้ แล้วก็ลดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทำง่ายๆเนาะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยเนาะ ดูเจ้ากรุงไกรเซอร์ป้อมนะคะ เขาก็จะกัดสีสวยมาก สีนี้ป้อมก็ไม่เคยเห็นนะคะ อาจจะเป็นความเปรี้ยวของน้ำมะขามเปียกน้ำมะนาวเนาะ ก็เลยได้สีที่สวยมาก เป็นใบอ่อนนะคะ แต่ก็ใบสวยค่ะ เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็รดอาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้งค่ะ ก็อยากจะมา แบ่งปันสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครอยากจะลองก็ลองดูนะคะ คือป้อมลองแล้วใบบอนสวยมากแล้วก็แข็งแรง ป้อมเลี้ยงบอนไม่มีตู้อบนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เจ้ากรุงไกเซอร์ป้อม เป็นสีขาวเหลือง แดง ชมพูม่วง โอ้ย แต่ละใบบอนก็ ไม่เหมือนกันนะคะ สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ นี่ก็ถุงเงินถุงทอง อันนี้ก็สตรอเบอรี่ ถุงเงินถุงทองก็แทงหลอดใหม่ หลอดออกมาสวย อันนี้ก็ กวนอิมค่ะ เนาะสวยงาม ค่ะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้บับเบิ้ล อันนี้ก็สาวน้อยปะแป้งนะคะ สาวน้อยปะแป้งก็ใบสวยๆค่ะ แต่ละใบสีก็ไม่เหมือนกันนะคะ ในกอเดียวกันดูพี่น้อง เป็นความสวยงามของบอนสีเนาะค่ะเนาะ ดู ในกอเดียวกัน คนละสีค่ะ เนาะ ค่ะ ก็ ถ้าชอบป้อมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไว้เผื่อมีอะไรดีๆ ป้อมก็จะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ไม่ต้องหมักก็ได้นะคะ พอเราล้างเสร็จก็เอารดเลยก็ได้ค่ะ